別にわがままなんて言ってないのから。でもね、少しくらいしか別にわがままなんて言ってない。心から思ってほしいの変わり。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ CGG คอมกูกานะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Duke ตูดเค็มนะครับ เกมที่เราเล่นกันมานานแล้วแต่ยังไม่เคลียร์นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมว่าจะ cast เกมอยู่นะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาหลายอย่างเลยนะครับ น้ำท่วมบ้านนะครับ <coughs> ที่ตกนะครับ แต่พอตอนเย็นมาจะ cast เกมแล้ว เจอกลุ่มพูดถึงมิคุจังในทางที่ไม่ดีรับไม่ได้ <coughs> จิโตอีกคนสองเลยคุณไม่ cast มาแล้วจนกระทั่งวันนี้ต้องมากราบคุณดูสุเคมมาระบายลมหน่อย แล้วก็ลุยกันต่อเลยนะครับ ผมมาเจออะไรวะเนี่ยฟีเนเตอร์เปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยแอบไปละอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์กดผิดละอะไรวะเนี่ย ตีช่างมันเถอะอ๋อระเบิดอ๋อระเบิดไม่ได้เล่นมานานนะลืม นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ no เฮ้ยมือมือเหรอมือมือยิงยิงเฮียกระสุนละห้านัดเขานิดเดียว เฮ้ยพี่ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนมีเปล่ามีแต่ระเบิดนะครับเนี่ย เฮ้ย give me a bullet man อ่า thanks อ่ามาแล้วยิงบุ้ม thank you guys ยิงตึงยิงอีกโอ้ปืนอีกแล้วโอ้กลนะครับปืนกลขอขอปืนหน่อยมีไหมไม่มีไปแล้วก็ไปนะครับจักรจีจักรจีเปิดเย่อะไรวะมันมาอีกแล้วปลาหมึกโนโอ้โหยิงโอ้ยยิงทีหมดเลยไปไปไปปลาหมึกชั่วโนมึงมึงทำอะไรมึงทำอะไรเอ้ยมึงทำอะไรไอ้ปลาหมึกชั่วโนอุ้ยอุ้ยกูไม่อยากกินกูไม่อยากแดกกูไม่อยากดื่มเหล้ากดอีจักรจีจักรจีเย้กูรอดแล้วเฮ้ยเปิดเปิดดึงถือถืออีกโนกูจะตายไหมเนี่ยเออตาย ไม่นะคุณ Duke เขาตายแล้ว เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ โอเคครับเราข้ามมาได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็หาของอะไรที่ต้องผ่านไปให้ได้นะครับตอนนี้ก็มีลูกกรงปิดอยู่นะครับไอ้รูทวารนี่นะครับ เอ้ยเอ้ยไม่เอา เดี๋ยวเจอไอ้หมึกนั่นอีก เดี๋ยวเจอหมึกหมึกลูกะแล้วก็เดี๋ยวกูตายนะครับ จักรจีจักรจีเปิด ไปไป ไปโนไปโน ระเบิดเลเซอร์ไม่เอา ไอเสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่าเข้ามาเออแตกไปเย่ เอาค้างอีก เอ้ยกระตุกอะไรเรา ตุกอะไรวะ อ๋อทางข้ามเห็นแล้ว ตุกเหี้ยอะไร กระตุกกระตุกหายหายละ โดดข้ามครับ ตายไป ตึมตับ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  ลิวานปอกา เย่ ปืนกลโอ้เดี๋ยวข้ามไม่ได้ เราต้องวิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่งไปฟิวโดดอ่าข้ามมาแล้ว โอเค มาทางนี้อุ้ย โน่หมึกหมึกลูกะเต็มเลย มันทำอะไรกูได้ฮะ โอ้โหเดี๋ยวถ้ามันหลุดมานี่ผมตายเลยครับเนี่ย อะไรวะอ่าลูกซอง สมหัวขาดอีกแล้ว นี่ก็ระเบิดโอ้เย่ อ้าวกูจะไปไหนเนี่ย ลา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 กดมั่ว อ้าวทำไงดีกูจะไปไงวะ เดี๋ยวนะให้กูขว้างระเบิดไปได้ป่ะฟิวดึงโดด เอา เดี๋ยวลองมาลองมาฟิวโดด เอาฟิวเอาไหม ถึง กด เอา อ๋อเงี้ยเหรอวะเอากิ้งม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 า ลงมาลงมาลงมา โอ้เย่ แล้วเราก็กิ้งไปนะครับ ถึงตับถึงตับตับ นิวันปากาดีดีดีดินนี่นี่ดังดิงน้ำเน่น้ำน้ำไปไปไป เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมึงมึกมึงมึกเอออะไรอุ้ย ไปแดกมึง เฮ้ยจะกิ้งไปไหนไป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  โอ้ no no ไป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 ทางนี้ไปทางนี้ผิดทางแล้วผิดทางแล้วแก โอเค ไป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  โอ้ยมึงไปทามตามทางกูดันเปล่าไปเออ อย่าหล่นนะมึงอย่าหล่นนะมึงอย่าหล่นอย่าหล่นอย่าหล่น เรากิ่งไปกิ่งให้เป็นวงกลมกิ่งไปโน่กูตกใจหมดเลยควาย เย้ยไป
Tentacles back to Japan, you
เฮ้ยเราด้ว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 ย มึงจะโผล่ใช่ไหมอย่านะอย่านะ มีโผล่มาเหรออย่านะอย่านะ Goodbye โอ้ Goodbye เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร
In brain matter gray.
ไอ้ก้อนนั้นไปไหนแล้ววะ โอเคโอเคมานี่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  กิ้งไปกิ้งไป โอเคกิ้งไปกิ้งไปแล้วก็หล่นลงไป No Don't kill me Don't kill me I don't like to kill No yeah No ไหนมันอยู่ไหนวะ เอากดผิดอีก ชิเมกุดาไซ ยัดยัดดันมาคุยัดมันเยอะตายตาย
Those tentacles.
ใส่ดันมาคุลงไป ฟิวหลบได้อ่าตามด้วย ลูกสองต้นหอมบุ้มมองเย่ ไปเลย กิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป เปิดเย่ โอเค ไปทางไหนวะซ้ายขวาขวานะครับ นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นไปเลยไปเลย กิ้งไปกิ้งไปกิ้งไปอย่าลนโนอย่าลนอย่าลนนะมึง อย่าลนอย่าลนอย่าลนเย่ อย่าลนอย่าลนแต่กูเกือบหล่นนะครับ กิน โอเค เปิดจักรจีโอเค มาไกลแล้วนะครับเนี่ย เรากูอยู่ส่วนไหนของร่างกายของมัน อุ้ย ตกไปก็ตายนะครับ อ่าเดินไป โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องยิงต้องยิง แบ่ง yes ให้กูทำอะไรต่อวะขว้างระเบิดหรือเปล่าขว้างระเบิดใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นะครับโอเคเห็นละไปดึง go ไม่เอาเดี๋ยวปลาหมึกมันสูบอีกจิกจีจิกจีไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงเนียนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนเนียน เนียนเหรอ มึงเนียนเหรอวะ เนียนเหรอ เย่ กระสุนละห้านัดปืนกลยิง ไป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 เรียบร้อย ในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไร มี อุ้ย เนียนเหรอครับ เอากูรับทางนั้นก็ได้นี่หว่าเสียกระสุนแค่นัดเดียวเองอุ้ย ไปละกูไปละกูไปละ โอเคจักรจีจักรจีเปิดเย่ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะฉันมีปืนกลนะเว้ยฉันมีปืนกลนะอย่านะ อุ้ยอะไรวะน่ะ ยิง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 อ่า โอ้ศพทหารนะครับ เฮ้ยกระสุน
Just like
เย่ ปืนอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่าอย่า อย่ายิงอย่าอย่าอย่ามายุ่งกับผม ตายตายตาย เย่ กูไม่สนตาย เย่ฉันมาแล้ว โอ้เย่ กูไม่สนกูสนมีคุกคนเดียวไป
She wasn't human anymore.
เฮ้ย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  โอ้ยโน มา เย่ ลงนรกให้หมด ลงนรกให้หมดกูไม่เสพพวกมึง เฮ้ยตาย
Looks like Ladybug just gave you the finger.
เฮ้ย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 ยายายา นี่ เฮ้ยเอาไป นี่อ่าเละ โอ้โหยังคำเลยตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ ไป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 กดสเปคบาร์รัวๆอื้อโชกนะครับเละ no ยายา
My balls, your face.
ไม่ใช่ปืนกลเออปืนกลนะปืนพกซะแล้ว no มามามาโดนมาตึม วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มาดิมาดิ มามา อ้าวไม่มาผมจะได้ระเบิดเป็นจุนแน่ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกมา ตายหมดแล้วนะ เอ้ยเสียงอะไรวะ โนปลาหมึกลูก้ามาอีกแล้ว No Yeah come on come on ปลาหมึกเหรอปลาหมึกเหรอ นี่เย่ตาย เละ โอ้กระสุน
Time to bring the pain.
ลูกซองโอ้พระเจ้า โอเค เย่หุบหุบปากอีเจทั้งหลายหุบปาก แดกลูกซองไปนี่ กด E จักรจีจักรจีเปิดเย่ ลุยลุยลุยวู้ โอเคมาทางนี้ โอเคเข้าไปแล้วนะครับ Queen Bitch แปลว่าอะไร Queen Bitch เออถ้าแปลสไตล์ผมนะครับ เจ้าแม่กะรีโอเค โอเค Duke นายจะได้เอ่อ ทำลาย เจ้าแม่กะรีนะ ส่วน ผมก็ ช่วยบังคับแกจากข้างหลังแล้วกัน Shoot gun vicinity and be sure. Let's say I wanna kill Queen bitch.
โอเค space bar กด E จักจีจักจีเย่ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อืมอะไรเวลาไปไหนครับ เปิด ไม่ได้อีก โอเค โอ้ อาร์ พี จี yes and Robert อือฮึ อ้าวเปิดไม่ได้อีก เฮ้ยให้กูทำไงวะ เอ้ย you give me some rubber and what will you what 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 โอเค อืออ่ะ เอาเพิ่มพลังหน่อยเพิ่มพลังหน่อย เพิ่มพลังหน่อยนะครับ อยู่น้ำ เย่เย่โอเค แล้วก็ อืมโอเคอ่าเจอละ ต้องสมดุลกันนะ เย่ โอเค เนี่ยจิ๋วไม่ใช่นะครับแค่เศษแค่น้ำ มา มา อึบ เอ้ยอ่ะ แล้วก็ปลาโอ้ยเต็มเต็ม เอามามา เมื่อกี้โดนแค่ลำตัวไม่เป็นไร โอ้ยโดนไข่เอ้ยเจ็บ โอเค เรามา กด F กดเซ็กบาร์เบอร์รัวๆ ฮึบ ฮึบ เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
This is too easy.
ง่ายเลยครับ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปกันเลย โอ เค
Not heavy enough.
โอเคไปกันเถอะ ชุบเอาเอาไปไม่ได้อีกเฮ้ยวีไปไงวะ เฮ้ยวีไปยังไง I don't know อะไรวะเนี่ย โอ้ ใช่กูทำยังไง กด F อือฮึ กด F อีกรอบหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ให้อ๋อให้เอาไปเพิ่มเหรอได้ โอเคเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งอันก็เป็นสอง เก็บสิวะ โอเค แล้วก็ลองดู ไม่ได้รีมูฟไม่ต้องการจะรีมูฟเลย
Some more weight.
use space bar รัวๆนะครับ ยกได้ไหมนะ โอเคเพิ่มแล้วนะครับ แล้วผมทำอะไรต่อครับเนี่ยงั้นลองทางนู้นดู มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว no นั่นล่ะไฟดับอีก อ่าอ่านั่นไงกดสาม ดึง เย้ พวกเขาลอยจงเจริญที่เป็นพายกระซิบให้ขอบคุณมิคุจังที่เป็นพายกระซิบให้ มาแล้วมาแล้ว อืม เย่ เย่ เฮ้ยมีน้ำอะไรกูดื่มไหมมีน้ำอะไรไหม กด E use มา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  เอาไม่มีน้ำอีกเอาเจริญ no ไปลุยกันต่อ ขึ้นไปข้างบน เรียวกันเอ้ยเย่